ส้นเท้าเนาะตำแหน่งที่ปวดนี่คือตรงนี้แหละกดปุ๊บเนี่ยเจ็บเลย
ค่ะเจ็บเจ็บจี๊ดอ่ะ
แล้วก็ประวัติอย่างหนึ่งคือเวลาเดินลงเตียงแล้วก็ย่ำลงก้าวแรกจะเจ็บเยอะ
เจ็บเยอะ
อันนี้ชัดเจนนะมันเป็นอาการที่เรียกว่าเป็นพังผืดฝ่าเท้าอักเสบหรือว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่าเป็น plantar fasciitis ก็คือว่าคือตรงนี้มันจะมีกระดูกอยู่ตรงนี้แล้วมันจะมีเส้นเอ็นมาเกาะตรงนี้ ปัญหาคือพอ1เนี่ยอายุมากขึ้น2น้ำหนักเราเยอะ3เวลายืนนานๆยืนนานๆเดินเยอะๆแล้วเวลาเดินยืนนานเนี่ยเอาส้นเนี่ยกระแทกพื้นตลอดเวลาเนี่ย
เดินเดิน
งั้นมันเลยจะทำให้เกิด1ก็คือการอักเสบของเส้นเอ็นตรงนี้2บางทีมันอาจจะมีการฉีกขาดของเส้นเอ็นตรงนี้ นะเพราะเวลานอนเนี่ยเวลานอนเนี่ยเท้าเราตกลงมาไง มันก็งอเพราะเวลาตื่นลงเตียงก้าวแรกเราเหยียดมันก็เหมือนกับไปยืดออกเพราะฉะนั้นพอมันที่งอๆอยู่มันยืดออกที่มันอักเสบอยู่มันก็เลยเจ็บไง ถ้าพอเดินเดินไปมันก็จะค่อยโอเคขึ้นนะเพราะฉะนั้นอันนี้ส่วนใหญ่เนี่ยอันนี้คือเกิดจากพังผืดฝ่าเท้าอักเสบเนาะ แนวทางในการรักษาเลยว่า1ก็คือถ้ามีอักเสบตรงนี้เราจะฉีดยาลดอักเสบให้ก่อนอันนี้1ฉีดยา2คือทานยาแก้ปวดปวดก็ทานไม่ปวดไม่ต้องทาน เอาละอันนี้จบแล้วหน้าที่หมอต่อไปหน้าที่ของคนไข้เลยนะ1ต้องไปลดน้ำหนักน้ำหนักเยอะต้องไปลดน้ำหนักเพราะน้ำหนักมันก็จะลงตรงนี้ทั้งหมดอันที่2คือรองเท้า รองเท้าเนี่ยต้องไปเลือกที่มันเป็นแบบคล้ายๆรองเท้ากีฬาที่มันเป็นพื้นหนาๆที่มันเป็นแบบ memory foam พื้นหนาๆเลย
ซิลิโคนไม่ได้
มันต้องไปที่มันนิ่มๆอ่ะ
นิ่ม
คือพื้นนิ่มและอันที่2คืออันที่3คือเวลาอยู่ใน บ้านก็ต้องใส่รองเท้าด้วยนะ
ใช่ค่ะเดินไม่ได้เลย
คือถ้าเกิดอยู่ในบ้านเนี่ยเราไม่ใส่รองเท้านี่จะมีปัญหาเยอะเลย
ใช่ไม่ได้เลย
มันต้องแต่สำคัญคือน้ำหนักตัวต้องเป็นลดเพราะว่าต่อให้รองเท้าดีไงน้ำหนักมันเยอะมันก็จะเจ็บเยอะเนาะ
ช่วงนี้หนัก
แล้วพวกนี้ใช้เวลานานนะ 8-9 เดือนเลยนะกว่าจะค่อยๆดีขึ้นนะ งั้นเดี๋ยววันนี้1ก็คือฉีดยา2ลองทานยา นะแล้วจริงๆมันจะมีแผ่นไอ้รองตรงนี้ด้วย
ก็ฟัง ลองรองเท้าอ่ะ
ไม่ใช่ ไป